สวัสดีครับพบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับตอนนี้เราอยู่ ริมทางถนนกำแพงเพชรห้านะครับ มีรถหนึ่งขบวนครับทำขบวนด้วย GEA ฮะมองไกลๆ ส่วนไม้กั้น ยังไม่ลงครับ ไม้กั้นตรงแยกเสาวนีนะครับจุดตัดกับ ถนนศรีอยุธยา รถกำลังวิ่งกันไปมา ในนี้มาแล้วครับ GEA ครับ GEA ทำขบวนมาแล้ว ไม้กั้น ตรงแยกเสาวนีก็ลงแล้วนะครับ GEA สี่ห้าสามสามครับโอ้โหเร่งโอ้ควัน ควันพุ่งเลยครับ ขบวนเปล่านะครับขบวนเปล่า ลากไปที่หัวลำโพง อ่ะเต็มที่ครับ เห็นควันพุ่งเลยครับตรงหัวขบวน ขณะนี้กำลังข้ามแยกเสาวนีไปครับตัดกับถนนศรีอยุธยา รถไฟข้ามไปแล้ว หนึ่งขบวนวันนี้จาก Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ เมื่อพ้นทางไปแล้วไม้กั้นก็ขึ้นครับ แล้วรถก็ พร้อมที่จะข้ามไปครับดูดูดูรถ มอไซค์ไปก่อนแล้วครับพุ่งไปแล้วโอ้โห ส่วนรถนั้นก็มุ่งหน้าสู่ยมราชนะครับ สำหรับวันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงานเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ